คอลัมน์วันเสาร์ปลายซอย ศาลเตี้ย บุหรี่ไฟฟ้า กฎหมายคืออะไร กฎหมายคือตัวหนังสือในทางปกครอง มีขึ้นเพื่อใช้เป็นบรรทัดฐานควบคุม ร้อยรัดสังคมมนุษย์ให้อยู่ร่วมกัน โดยไม่เอารัดเอาเปรียบ และไม่รังแกข่มเหงกัน ส่วนจะยุติธรรมหรือไม่ยุติธรรมเป็นธรรม ไม่ได้อยู่ที่กฎหมาย หากแต่อยู่ที่ความรับรู้ของคนสองส่วน ส่วนหนึ่งคือผู้นำกฎหมายไปใช้ อีกส่วนคือผู้ถูกกฎหมายบังคับใช้ ฉะนั้นในการพิพากษาคดีคดีหนึ่ง เราจะเห็นว่ามีทั้งฝ่ายบอกว่ายุติธรรม และฝ่ายบอกว่าไม่ยุติธรรมเสมอ เพราะนั่นคือมนุษย์ ความถูกต้องกับความถูกใจดูเหมือนมันจะไปด้วยกันได้ แต่ไม่เคยไปด้วยกันได้เลย ในความเป็นกฎหมายกับความเป็นจิตมนุษย์ ถ้าประเทศไหนมีกฎหมายมากๆ แล้วประเทศนั้นสังคมเป็นสุขและเป็นธรรม ผมว่าโลกใบนี้เป็นโลกทิพย์ไปนานแล้ว เพราะมนุษย์ต้องเป็นสุขกันทั่วหน้า ไม่มีสงครามอาวุธ สงครามการค้า สงครามเศรษฐกิจ และสงครามการเมือง โดยเฉพาะประเทศไทยเรา ถ้ามีการสำรวจ ผมมั่นใจ ประเทศเราต้องติดอันดับประเทศมีกฎหมายมากที่สุดในโลกแน่นอน สิ่งที่ผมต้องการสื่อวันนี้ คือกฎหมายนั้นใช้ควบคุมได้ทางกายเท่านั้น ไม่สามารถควบคุมทางจิตใจได้ แต่ทีนี้มนุษย์เหมือนเรือ มันจะวิ่งได้ก็ต้องใช้เครื่องยนต์ขับเคลื่อน เครื่องยนต์ก็คือความรู้สึกนึกคิดที่เรียกว่าจิตใจ มนุษย์ก็เช่นนั้น ร่างกายมันคุมด้วยจิตใจ แต่เราเน้นแต่กฎหมายควบคุมกาย ขณะเดียวกันละทิ้งกฎธรรมสำหรับใช้ควบคุมจิตใจ ซึ่งกฎธรรมนั้นเป็นสิ่งเดียวที่ธรรมชาติมีให้ เพื่อจำแนกสัตว์มนุษย์ให้ต่างกับสัตว์เดรัจฉาน แต่น่าเสียดายโลกวัตถุพัฒนาสูงขึ้นเท่าไหร่ โลกธรรมในจิตมนุษย์กลับต่ำลงมากเท่านั้น ความจริงธรรมชาติสร้างสมดุลมาให้พร้อมด้วยกันแล้ว แต่มนุษย์เลือกจะใช้ชีวิตแบบขาดสมดุลกันเอง ฉะนั้นไม่เพียงไทยเราหากแต่ทั้งโลกปัญหาจึงเกิด และปัญหานั้นก็ไม่ได้เกิดเอง หากแต่มนุษย์นั่นแหละเป็นผู้ทำให้เกิด แล้วสมดุลที่ธรรมชาติสร้างมาให้คู่กับมนุษย์คืออะไร ศาสนาไงล่ะ ทุกศาสนาแหละ ทั้งพุทธ คริสต์ อิสลาม พราหมณ์ ซิกส์ และอื่นๆ บรรดามีในสังคมโลกมนุษย์ ต่างกันเพียงวิธีการและรูปแบบ แต่เป้าหมายเดียวกัน คือสอนให้มนุษย์เป็นคนดี อยู่ร่วมกันแบบสันติ ไม่เบียดเบียน ไม่ข่มเหงทำร้ายกัน เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ละเว้นบาป สร้างทางบุญ ทุกศาสนามีสวรรค์มีพระเจ้าในทางของตนเป็นทางไปสู่เหมือนกันทุกศาสนา สรุปทุกศาสนาสอนให้เป็นคนดี ถ้าแต่ละชาติมีคนดีมาก กฎหมายก็แทบไม่มีความจำเป็นจริงไหม เมื่อมนุษย์ละทิ้งศาสนา มหาภัยพิบัติจึงเกิด เพราะเมื่อมนุษย์ส่วนใหญ่คืนสภาพสัตว์เดรัจฉานในร่างสัตว์มนุษย์ กฎหมายก็ไร้ความหมาย ใครเคยเห็นสัตว์เดรัจฉานกลัวกฎหมายกลัวติดคุกไหมล่ะ ถ้ากลัวด้วยมีกฎธรรมอยู่ในใจบ้าง บางพวกนักการเมืองจะมีนโยบายโกงเอามาแบ่งกันเกิดขึ้นหรอ จนเป็นค่านิยมจนถึงทุกวันนี้ ใครไม่โกงนั่นต่างหากคือตัวประหลาด การทุจริตคอร์รัปชันรีดไถสังคมกินสินบาทคาดสินบนในวงการจึงแตกหน่อขยายพันธุ์เป็นเรื่องปกติในระบบราชการ ว่าที่ไหนเขาก็ทำกัน คนไม่ทำคือไม่โกงตามเขาไปนั่นแหละ คนโง่ ผมจึงเห็นว่าการปฏิรูปสังคมปฏิรูประบบราชการการมุ่งเน้นใช้ระบบกฎหมายเป็นเครื่องมืออย่างเดียว มันก็คือการเพิ่มขยะอีกชิ้นลงในถังขยะกฎหมายเท่านั้น ควรต้องเอากฎธรรมเข้ามาใช้ควบคู่กับกฎหมาย ในทางบริหารและปกครองด้วย นั่นแหละจึงจะเป็นการสร้างสมดุลทางสังคมชาติ กฎหมายอย่างเดียวไม่มีกฎธรรมสังคมจะแข็งกระด้าง ถ้าใช้กฎธรรมอย่างเดียวไม่เจือกฎหมายสังคมก็จะอ่อนปวกเปียก ดังนั้นการสร้างสมดุลด้วยการนำทั้งสองส่วนประยุกต์เสริมสร้าง สังคมจะดุลยธรรมลงตัวพอดี ผมเห็น6ตำรวจที่เข้าคุกระหว่างคดีรีดไถดาราไต้หวันวันก่อน ได้อ่านคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อน เห็นอัตราเงินเดือนแล้วจึงไม่แปลกใจว่าทำไมตำรวจโจรจึงเหมือนดอกเห็ดทุกหย่อมหญ้า ระดับร้อยตำรวจเอกยัง 2-3 หมื่น ระดับนายสิบ 15,000 ขึ้นไป ถามว่ามากหรือน้อยกับระบบราชการ ไม่มากแต่ก็ไม่น้อย พอดีตามอัตภาพสังคมข้าราชการซึ่งมีทั้งหมดหลายล้านคน ขึ้นต้นเหมือนน้อย แต่นานไปยิ่งใกล้เกษียณกลับยิ่งมากและมั่นคงกว่าคนทำงานบริษัทห้างร้าน แถมมีบำเหน็จบำนาญและสิทธิประโยชน์ต่างๆนอกจากตัวเองแล้วยังมีอานิสงส์ไปถึงพ่อแม่ลูกเมียด้วย แต่ก็นั่นแหละ ในสังคมวัตถุล้อมชีวิตมนุษย์ทุกวันนี้ เงินเดือน 20,000 กับค่าเฟอร์นิเจอร์สังคม ผ่อนมือถือผ่อนรถช้อปปิ้งกินห้างดื่มสตาร์บัคค่าเน็ตเกลี้ยงแล้ว แล้วเมียล่ะลูกล่ะกว่าเดือนชนเดือนจะหาเงินที่ไหนคิดอะไรไม่ออกระดับกระจอกก็ตั้งด่านไถหรือไม่ก็ขี่มอเตอร์ไซค์แปะใบสั่งรถที่จอดตามซอยตามตลาดหาค่ากับข้าว ส่วนระดับใหญ่ค้าสำนวนพอได้บ้าง แถมยังมีค่าส่วยกงสีประจำท้องถิ่นที่เสริมเป็นรายได้ประจำ ถ้ายังต้องกินมากใช้มากหรูมาก ก็อย่างว่า รวมกิจการค้าสีเทา หรือไม่ก็ตำรวจบังหน้า ขายาบังหลัง รวยไปเลย มันเจริญตามรอยกันมาอย่างนี้ ตั้งแต่ผมจำความได้แล้ว สมัยก่อนตำรวจค้าฝิ่นค้าของเถื่อน หัวหน้านักเลงเจ้าพ่อ เดี๋ยวนี้จากฝิ่นพัฒนาเป็นยาบ้ายาไอซ์ ยาอี และอาวุธยุทโธปกรณ์ อีก 20 ปีถึง 30 ปีข้างหน้า คงพัฒนาไปถึงขั้นส่งยาผ่านยานอวกาศไปโลกพระอังคารโน่น ตำรวจจะเข้าถึงศาสนา ก็ตอนมีปัญหา มีคดี จนตาไป ก็ตะกายพึ่งผ้าเหลือง ซึ่งตรงนี้ก็ให้ข้อคิดว่า ตำรวจทุกวันนี้เป็นผู้รักษากฎหมายและใช้กฎหมาย ถ้าเพิ่มไปอีกอย่างคือกฎธรรมล่ะ คือตำรวจนอกจากรักษากฎหมายแล้ว ให้รักษากฎธรรมควบคู่ไปกับการใช้กฎหมายด้วย น่าจะเป็นรูปธรรมในคำว่าปฏิรูปตำรวจขึ้นบ้างไหม เงินน่ะ ถ้าใช้โดยไม่ประเมินตน เดือนละล้านก็ไม่พอ แต่ถ้าประเมินตนจะขวนขวายใช้เวลาว่าง ประกอบกิจการงานหารายได้เสริม นอกจากพอแล้ว ยังเหลือ ไม่ใช่สักแต่ว่าพูดนะ มันเรื่องจริง เพราะผมเคยผ่านจุดนั้นมาแล้ว จากเงินเดือนเดือนละ360 บาท ยุคข้าวเปล่าถ้วยละ50 สตางค์ ค่ากินอยู่ ค่าเสื้อผ้า ค่ารถ ค่าเรียนสารพัด ผมเคยบริหารเงิน360 บาท ยังเหลือ80 บาทในบางเดือนด้วยซ้ำ แต่ต้องหนักเบาเอาสู้ ไม่เกี่ยงงานเสริมนะ เขาจ้างล้างส้วมก็ต้องเอา แล้วผมก็รอด ถึงไม่รุ่งเป็นอาเซีย แต่คนเขาก็เรียกเท่าแก่ ย่อยซะที่ไหน เรื่องบุหรี่ไฟฟ้า นี่เป็นอีกหนึ่งตัวอย่าง เรื่องเดียว แต่ต่างคนต่างออกกฎหมาย ประกาศกระทรวงพาณิชย์บ้าง พรบคุ้มครองผู้บริโภคบ้าง พรบศุลกากรบ้าง พรบกระทรวงสาธารณสุขบ้าง พรบกระทรวงยาสูบบ้าง สาระหลักทั้งหมดแล้ว เน้นห้ามนำเข้า เน้นห้ามนำจำหน่าย มีโทษถึงติดคุก แต่ไม่มีกฎหมายฉบับไหนบอกว่า คนสูบบุหรี่ไฟฟ้าผิดกฎหมายเลย จะผิดก็ในข้อหาสูบตามที่สาธารณะ หรือที่ต้องห้ามเหมือนบุหรี่เท่านั้น อีกอย่าง ถ้าตำรวจจะจับคนสูบ โดยอ้างพรบศุลกากร อย่าโมเมอ้างมาตรา 242 244 246 แค่นั้น ต้องไปดูให้ครบถึงมาตรา 256 257 ด้วย เพราะตามพรบศุลกากรมาตรา 256 บอกว่า ภายใต้มาตรา 257 บรรดาความผิดตามพระราชบัญญัตินี้ ถ้าบุคคลนั้นยินยอมใช้ค่าปรับ หรือได้ทำความตกลง หรือทำทัณฑ์บน หรือให้ประกันตามที่อธิบดีเห็นสมควรแล้ว อธิบดีจะงดการฟ้องร้องเสียก็ได้ และให้ถือว่าคดีเลิกกัน สรุปกฎหมายยังคลุมเครือในด้านผู้สูบบุหรี่ไฟฟ้า เพราะไม่มีกฎหมายฉบับไหนบอกว่าคนสูบผิดกฎหมาย มันจึงเป็นช่องว่างให้ตำรวจใช้ความคลุมเครือของกฎหมายที่ต่างคนต่างออกฟุ่มเฟือยจนฟ้ามนั้น เป็นช่องรีดไถหาเงิน ซึ่งถ้าจะตรงฉินกันจริงๆ ต้องไปจบที่ศุลกากร ไม่ใช่ที่ตำรวจหรือที่ศาล ผมเห็นด้วยกับนายชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัล ที่ว่าเราต้องทำเรื่องนี้ให้ถูกกฎหมาย หากคิดว่าเป็นเรื่องวิถีชีวิตประชาชน และสิทธิเสรีภาพของประชาชน เป็นสิ่งที่คนส่วนมากยอมรับได้ เราก็ควรจะทำให้ถูกกฎหมาย ให้มีการขายและเก็บภาษีให้ถูกต้อง เพื่อเอาภาษีมาใช้ให้เกิดประโยชน์ในการดูแลพี่น้องประชาชนในเรื่องอื่น ไม่ทำกฎหมายให้ขัดต่อวิถีชีวิตประชาชน มันจะแก้ปัญหาเรื่องส่วย และแก้ปัญหาเรื่องคอร์รัปชันได้ ทุกวันนี้บุหรี่ขายได้สูบได้ไม่ผิดกฎหมาย แล้วกับบุหรี่ไฟฟ้าต่างกันตรงไหน ทำไมจึงผิด เพื่อส่งเสริมกิจการตำรวจศาลเตี้ยหรือไง คอลัมน์วันเสาร์ปลายซอย